สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะบิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ ที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ หุ้นสิ้นเดือนแบบนี้นะคะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่หุ้นสิงคโปร์ สิงคโปร์วันนี้นะคะ บิวให้ขยี้กันไปเลยค่ะทุกคน ศูนย์และสามค่ะ บิวให้ศูนย์และสามนะคะ สองตัวเจาะค่ะทุกคน เจาะกันไปเลยค่ะ ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์เก้า และ ศูนย์ห้า ค่ะ สามแปด สามหนึ่ง สามสี่ ตัวสุดท้าย สามเจ็ด ค่ะ สามตัวเจาะค่ะทุกคน บิวให้ หกสามศูนย์ ค่ะ หกสามศูนย์ นะคะ เห็นไหมคะ หกสามศูนย์ มาค่ะ ตัวที่สองเลย หนึ่งเก้าสาม ค่ะ เจ็ดศูนย์สี่ ตัวสุดท้ายค่ะ สองสามสาม ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะทุกคนที่หุ้นไทยเย็นนะคะ หุ้นไทยเย็นค่ะทุกคน ไทยเย็นวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สี่และแปดค่ะ วันนี้บิวชอบ สี่และแปด นะคะ ไทยเย็น สองตัวเจาะค่ะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก แปดเก้า แปดสอง แปดห้า และตัวสุดท้าย แปดแปด ค่ะทุกคน มาต่อกันที่สามตัวนะคะ บิวให้ สี่หนึ่งสอง ค่ะ ตัวที่สองนะคะทุกคน แปดแปดห้า ต่อไปค่ะ เก้าศูนย์สี่ ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะทุกคน เจ็ดแปดสาม และสุดท้ายค่ะทุกคน หุ้นเย็นตัวสุดท้ายนะคะ ฮานอยค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะทุกคน บิวชอบเลข หก กับ ศูนย์ ค่ะ ขยี้กันไปเลยค่ะ หก และ ศูนย์ นะคะ เรามาดู สอง ตัวเจาะกันเลยดีกว่าค่ะ บิวให้ หกห้า ค่ะ หกหนึ่ง หกแปด หกหก ศูนย์เก้า ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า และ ศูนย์แปด สามตัวเจาะค่ะทุกคน บิวให้ หกหนึ่งเก้า ค่ะ หก หนึ่งเก้า นะคะ ตัวที่สองค่ะ สองสี่ศูนย์ ค่ะ วันนี้บิวให้ สี่ศูนย์ เยอะมากเลย ต่อไปค่ะ สามเจ็ดศูนย์ ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ห้าแปดหก ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครค่ะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์กันมาเลยนะคะ ที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน